ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ບັກຫຸ່ງໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນ ຍົວໆ ພີ່ນ້ອງ. ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ມາກິນຕຳຊົ້ວ ເອົາ ໄທປາກເຊເຮົາເອີ້ນຕຳຊົ້ວພີ່ນ້ອງ ຕຳຊົ້ວເຂົ້າປຸ້ນ. ເບິ່ງ ຂໍໃສ່ນີ້ກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜຽວກໍມີ. ພີ່ນ້ອງພັນ ພັນກິນກ່ອນ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນບ້ານເຮົາ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນບ້ານເຮົາ ກິນເທື່ອໃດກໍຍັງແຊບຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບໆເດີ. ຊິມາພັນ ມາພັນຄືກະຍໍເບິ່ງ ຢາກກິນຜັກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາໃສ່ ໂອ້ ໂອ້ຍ ມັນຍັງບໍ່ທັນອ່ອນ. ໂອ້ ແຊບ ແຊບ ແຊບເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເບິ່ງ ພັນຄືຍໍຂາວເບິ່ງ. ມັນກິນໄດ້ຢູ່.
ກໍແຊບໄປອີກແບບພີ່ນ້ອງ. ອັດແບບເຂົ້າໜຽວ. ຢາກຈ້ຳນ້ຳຕຳບັກຫຸ່ງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ແຕ່ວ່ານ້ຳເຂົ້າປຸ້ນມັນອົມເບິດ. ເຜັດພີ່ນ້ອງ. ເຜັດ ເຜັດ. ກິນໄປອີກແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕຳເຂົ້າປຸ້ນມາພັນໃສ່. ປັ້ນເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳຊົ້ວ ແລ້ວມາພັນໃສ່ແຜ່ນຍໍຂາວ. ແຊບໄປອີກແບບພີ່ນ້ອງ. ແຊບໄປອີກແບບ. ເຜັດ. ບັກເດັ່ນແທ້ນະ. ກິນຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງ ລູກໆເຮົາກິນໄປເບິດອະ.
ปกติลูกชายหลาเขามักกินนะ ลูกชายหลาเขามักกินตำบักหุ่ง มากินตำข้าวปุ้น ยามมื้อนี้เขากินอิ่มละ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง บักพริกใส่แต่3หน่วย มันเผ็ดแท้ ไปซื้อบักพริกร้านอินเดียมาพี่น้อง บักพริกร้านอินเดียเนี่ยมันตอนนั้นมันจะถูก บักพริกสุกนะ พาวหนึ่งจะ2 ดอล อันนี้ โนดอลปลาย บักพริกสุกเถือมา มันมีแต่พาวหนึ่งดอล ดอล 20 ปลาย มันถูกๆ ร้านอินเดีย แซ่บพี่น้อง เผ็ดเผ็ด บักพริกร้านอินเดียเนี่ย อย่ามาคันผู้ใด พี่น้องผู้ใดบ่มัก ปลูกบักพริกบ่มักเป็นหมากนะ มักเป็นหมากคือข้อยปลูก ข้อยบ่เป็นหมาก บ่มักเป็นหมาก ก็หอยน้ำน้ำเป็นหมาก ข้อยเลยปลูกพอดับ ไอ้ซื่อๆ ไอ้กระนวล กินประจำนี่ข้อยก็ไปซื้อเอา ร้านอินเดีย มาไว้กิน ซื้อมาหลายๆ แล้วข้อยก็ยามมันถูกเนาะ แล้วข้อยก็มันปิดขวดด่างน้ำ ใส่ฟรีเซอร์ไว้ กินกุ้มปีพี่น้อง ยามมันถูกมันจะดอลปลาย ยามมันถูกมันจะดอล 20 ปลาย เส้น มันก็แซ่บคือกับบักพริกอันนั้นเฮานี่แหละ กับบักพริกอันนี้คือกัน กับบักพริกอันบ้านเฮาคือกัน แต่บางคนครับปลูก บางทีก็ปลูกบางคนกับ ขายผ้าหนึ่ง4-5 ดอลพุ่นนะ หลังจากที่ว่า ข่อยฮู้ว่า หาดอินเดียมันมีขายบ่ ข้อยก็ได้ ไปซื้อหาดอินเดียมากิน แต่นั้นมาข้อยก็ได้บ่ได้ซื้อ ผ้าหนึ่ง4-5 ดอลจักเทื่อ แซ่บพี่น้อง แชบๆมาเด้อมาเด้อ กินก่อน เผ็ด เอ้า สิพันต่อพี่น้อง มามาไผอยากยังมาเบิดมื้อ โอเค ขอบใจหลายๆ บาย